สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ มาดูกันสิคะว่าสิ่งที่พึงระวังในช่วงนี้เนี่ย มีอะไรบ้างไพ่อยากบอกอะไร สับไพ่สักชั่วโมง สับไพ่เสร็จเดี๋ยว ข้อความไปบอก ระวังอุบัติเหตุจากการตกจากที่สูง นะคะ หรือว่าใครที่มีเกณฑ์จะต้องบินหรือเดินทาง นะ ก็อาจจะต้องวางแผนในการเดินทาง ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เป็นลำดับขั้นตอนพยายามอย่าให้มีปัญหา เนาะ ไม่ว่าจะเรื่องเอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่ ไพ่จ๋าไพ่อยากเตือนอะไรโอ้ยอุบัติเหตุที่เกิดจากการตกจากที่สูงค่อนข้างเยอะนะ อืม ระวังรักสามเศร้า ระวังไปเจอเราสามคน สามสี่คนห้าคน การเดินทางไกลก็ให้ระมัดระวังนะคะ ระมัดระวัง อย่ารีบร้อน เดินเหินอย่ารีบร้อนนะ เดินนะไม่ต้องเหาะนะคะ จะขับขี่ยวดยานพาหนะอะไรก็แล้วแต่เดินข้ามถนนเห็นภาพ มันเห็นภาพหนึ่ง เดินข้ามถนนให้ระวัง นะ สัตว์มีพิษ ทุกประเภททุกชนิด มิจฉาชีพ การเดินทางกลางค่ำกลางคืนหรือแม้กระทั่งการไปในที่อโคจร ก็ให้ระวัง ความไม่สะดวกสบายต่างๆนานา หรืออันตรายที่จะเกิดขึ้นหรืออุปสรรคอะไรสักอย่าง ปล่อยเต่านะคะ สวดคาถาหลวงปู่ทวด พกหลวงปู่ทวด ปล่อยเต่า นะ อืม ระวังเรื่องของรังสี รังสีสารเคมีต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่ออาการอาการเบลออาการตาเบลอตามัวแล้วอย่างบางคนขับรถขับรถแล้วอาจจะมีปัญหาได้มันมันยังพ้นได้นะคะแต่สิ่งที่อยากให้ระวังมากโอ้โหโควิดระวังนะ เอ่อโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจ นะคะระวังหน่อยระวังหน่อย โรคเกี่ยวกับช่องท้อง ผิวหนังความเครียด แล้วก็การทะเลาะวิวาท อืม นะพอแล้วอ่ะขอดูนิดนึงอ่ะ เรื่องของกระจกของมีคมต่างๆนานานะคะเกี่ยวกับช่องท้องช่องท้องคืออะไรอย่างเช่นอาหารเป็นพิษ นะอย่างเช่นอาหารเป็นพิษก็ยังคือไพ่นี้ยังไม่ได้ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนักหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเอ็กซเรย์ นะอาจจะต้องมีการเอ็กซเรย์นะคะแล้วก็เรื่องของความร้อนในตัวอะไรพวกนี้ร้อนวูบวาบวูบวาบร้อนร้อนหนาวหนาวปวดแข้งปวดขาปวดเข่านะสิ่งที่พึงระวังเพราะฉะนั้นสวดมนต์ไหว้พระมากๆนะคะแล้วก็สวดอย่างที่บอกสวดคาถาที่นึกถึง แล้วก็หลวงปู่ทวดด้วยหลวงปู่ทวดด้วยนะอุบัติเหตุจากการตกจากที่สูงมันขึ้นมาเยอะมันขึ้นมาเยอะเรื่องของระบบสายตา เรื่องของระบบสายตาอุบัติเหตุจากการตกจากที่สูงเช่นบันไดก็เป็นไปได้ นะคะปล่อยปลาได้ปล่อย นะ ระบบอะไรที่เป็นคู่ในร่างกาย เช่นน้ำในหูไม่เท่ากันเรื่องของปอด หรือว่าระบบน้ำในร่างกายไม่ค่อยสมดุลไม่ค่อยดีน้ำเหลืองไม่ดีแล้วมันเกิดเป็นผื่นเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยรีบไปหาหมอนะคะเนี่ยเรื่องของช่วงทรวงอกด้วยทรวงอกช่องท้องอะไรพวกนี้เกี่ยวกับศีรษะความคิดมากไมเกรนเนี่ย ไพ่ใบนี้บอกให้ต้องรักษาต้องมีการรักษาเยียวยาตัวเองบางครั้งทำงานหนักกินข้าวไม่เป็นเวลานอนไม่หลับเดี๋ยวมันจะมาส่งผลเวลามันเป็นมันเป็นมาทีเดียว ตอนมันยังไม่เป็นร่างกายมันยังไหวอยู่เพราะว่าร่างกายคนนะมันจะอัจฉริยะ เวลาที่เจ็บป่วยอะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะสามารถปรับตัวกับอาการหรือโรคนั้นๆได้นะคะจนกระทั่งมันไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่นั่นแหละคือล่วงล่วงเลยนะคะแล้วก็อุบัติเหตุอย่างที่บอกอะเที่ยวโคจรเนี่ยชอบเที่ยวชอบเที่ยวกลางคืน นะก็ระวังเรื่องการตกจากที่สูงหรืออาจจะมีอุปสรรคอันตรายอะไรในการเดินทางอาจจะเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเบอร์ใหญ่กว่านั้นก็ให้ระมัดระวังเป็นไปได้ก็เนี่ย จะวิ่งจะไปไหนนะให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้รู้จัก เอออย่ารีบมากอย่ารีบมากแล้วพอไพ่ใบนี้มันขึ้นมากับอันเนี้ยการเดินทางโดยเครื่องบินอะ ระวังจะไม่ทันเครื่องนะคะมีโอกาสถูกออฟโหลดได้ นะ ไปอยู่ที่ชุมชนแออัดโรคผิวหนัง โรคผิวหนังนะอย่างที่บอกเมื่อกี้บางทีมันอาจจะเกิดจากภูมิแพ้จากการที่เรานอนน้อยหรืออะไรมันอาจจะออกมาทางผิวหนังก็ได้แล้วก็ความชื้นความอะไรพวกนี้แล้วก็ระบบทางเดินหายใจเพราะไปอยู่ในกลุ่มคนเยอะๆเนี่ย เนี่ยเห็นไหมต้องระวังเพราะฉะนั้นก็เลยเตือนเรื่องอันนั้นขึ้นมาเลยนะคะภูมิแพ้พอขึ้นดอกไม้ปุ๊บเนี่ยมันภูมิแพ้เลยภูมิแพ้นะอันนี้ก็ภูมิแพ้ อ่าผมร่วงผมบางน้ำหนักขึ้นง่ายทานอะไรน้ำหนักก็ขึ้นง่ายปวดแข้งปวดขาปวดเข่าเข่าเสื่อมรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายสักทีเป็นเป็นหายหายอยู่อย่างนั้นใครเคยเป็นอะไรก็จะยังคงเป็นอยู่เช่นคงเดิมนะคะ แล้วก็โรคเครียด เครียดคิดมาก อืมกักขังตัวเองที่ออกมาเจอผู้เจอคนหรือมาเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างออกจากถ้ำนะหลายๆท่านบางทีเหมือน ออกไปทำงานก็จริงออกไปข้างนอกก็จริงแต่ก็เหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวยังไงไม่รู้นะมันมีผลกับอารมณ์ด้วยนี่คือสิ่งที่พึงระวังต่างๆนานาก็คือหนึ่งสุขภาพอารมณ์แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุนะคะมิจฉาชีพระวังด้วย สัตว์ที่ มีพิษทั้งหลายก็ให้ระวังไปไหนให้ใส่หน้ากากเห็นไหมเขาให้ใส่หน้ากากตลอดเวลา นะอันตรายจากสัตว์มีเขี้ยวมีเล็บหรือสัตว์เลี้ยงของเราตกจากที่สูงนะคะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดใครทำงานใกล้รังสีเอ็กซเรย์หรืออะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงบางทีมันเข้าไปในร่างกายโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวนะต้องคอยตรวจเช็คสุขภาพหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้มีการเอ็กซเรย์ก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีซะเอ็กซเรย์ปอดอะไรซะแก้ดวงไปเลยหรือทำบุญโรงพยาบาลไปก็ได้นะคะอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเหล็กที่เกี่ยวกับเหล็กนะคะที่อาจจะทำให้เราขยับเขยื้อนไม่ได้หรืออาจจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะนั่งวีลแชร์คำว่านั่งวีลแชร์ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องแย่เสมอไปนะบางทีพอเราแบบสมมุติว่าล้มข้อเท้าแพลง ไปหาคุณหมอคุณหมอก็ต้องเอ็กซเรย์ถูกป่ะแล้วเขาคงไม่ให้เดินหรอกเขาก็ต้องให้นั่งอะไรแบบเนี้ย ไอ้ที่ว่าตกจากที่สูงบางทีแค่ชั้นพื้นระดับนิดเดียวก็ถือว่าตกจากที่สูงแล้วนะคะก็อยากให้ระมัดระวัง อืมกินข้าวให้เป็นเวลาร่างกายทรุดโทรมนะร่างกายทรุดโทรมนะแย่นะ นะพยายามอยู่ในที่ที่อากาศมันถ่ายเทหน่อยบางคนอยู่ในที่อับๆอ่ะแล้วเหมือนมันเลี่ยงไม่ได้อะค่ะบอกแล้วว่าให้ไปปล่อยเต่าปล่อยเต่าปล่อยปลาสองตัว นะทำบุญเกี่ยวกับน้ำด้วยถวายน้ำขึ้นหิ้งนะคะจะเดินจะอะไรให้ระวังค่อยๆเดินค่อยๆตั้งสติหน่อยช่วงนี้ สองสาม เดือนนี้ตั้งสตินิดนึงนะ ระบบท่อปัสสาวะอักเสบอะไรทั้งหลายแหล่นะคะการเดินทางจริงๆมันก็ราบรื่นดีแต่ในระหว่างเป็นไปได้กลางค่ำกลางคืนพยายามอย่าเดินทางแต่ถ้ามันจะเป็นจริงๆก็วางแผนให้ดีๆนะคะโอเคขอให้โชคดีในช่วง สองสาม เดือนนี้ก็ระวังนิดนึงเนาะ